ที่อะไรอีกอะ
กูเล่นตอนเย็นไม่สะเก็ดไฟไอ้เหี้ย
สะเก็ดไฟเหี้ยอะไรมึง
พ่อมึงอ่ะ
เหี้ยอะไรมึง
มึงด่ากูก่อนนะเฮ้ย มึงด่ากูก่อนนะเฮ้ย
แม่งพ่อกูหรอกกูจะไม่กลับ
ก็มึงด่าก่อนนะเฮ้ยมึงด่ากูก่อนอ่ะ ด่าคนอื่นก่อนนะแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ด่าอะไรพี่
ใครตีกูชุบกูด้วย
ร้องเจ๊ร้องเจ๊เจ๊ขอร้องเจ๊ เจ๊เจ๊ร้องเจ๊ขอร้องเอาเฮ้ยใครตีเพื่อนอ่ะชุบดิ
เฮ้ย
เอ้ยมึงชุบดีเฮีย
เอ้ย ก็เฮ้ยมันเลือนจังหวะโรงเรียนเราเนี่ย
ไม่เห็นก็เรื่องของมึงเฮียตาบอดสัตว์
คุยอะไรสัตว์
คุยอะไรเฮีย เป็นคุยแหละ
หยอกครับพี่
คุยเอาเมนหมามาทาผมเหรอเฮีย
จะมาเสนอสังคมดีๆครับในโรงเรียน
จริงจริง
ไม่ได้ด่า
คุยอะไรเฮียคุยอะไรสัตว์
คุย
คุยแหละคุยแหละพี่ และที่แทงคุย
มันชื่อเยอะจัง
อะไรเฮียลาวตายเฮีย
ไอ้เหี้ยโง่
พ่อมึงอะพ่อมึงอะ
พ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะชื่อคุยชื่อฮันเตอร์ไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน
เตอร์อะไรมึง
มันเยอะเกินอ่ะ สีแดงกับสีขาวอย่างละสองคนอ่ะคิดดูดิ
เตรียมเตรียมเตรียม
เฮียมึงเป็นใครวะไอ้กวย
คนเล่นเท่าไหร่ล่ะ ทำไมแฟชั่นหาย ใส่แม่งให้ลกให้หมด
โอ้พี่ล้นเป็นอย่างกากอะพี่
เหี้ย
เยอะไว้เหี้ยล้อ
ไอพี่ช่วยผมหน่อยพี่สวยพี่
เตรียมนะเตรียมนะจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
แล้วพี่ตั้ง1 นาทีพี่
ขอปิดไมค์แล้วกัน
สนุกเล่นไง
เฮ้ยคอมแม่งอย่างกากเฮียปิงขึ้น200อ่ะ
โอ้แม่งมีแต่ปีศาจไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ขอโทษขอโทษ
ลุงแทงที่รักผมทำไมเนี่ยลุง
ขอโทษ
นี่ไอ้เหี้ยปิง90อ่ะไอ้เหี้ย โคตรเยอะอะ ทำอะไรเขาไม่ได้
โรงเรียนเราเยอะอยู่แล้วไม่ไหวหรอก ดูดิกระดกไปอยู่แค่ประมาณ10 กว่าคนอ่ะบูมีอยู่แค่6 คน อินมีอยู่3 คน
รู้เลยเนี่ยเดียว
โทษพี่
ลืมเขาบอก
ก็กับโอ๊ย ว่าแต่กับพริบตาเลยค่อยเบี่ยงไม้เบี่ยงไปเบี่ยงมาก็ชนะละ
ก็มาเล่นกันได้นะคะประเทศ
ลุยเดลุยเด
เปิดวันนี้เลย
ตีกันเองน้ำเหี้ย
แจกแฟชั่นฟรี
ไปดิ ฮัลโหลไปก็ดื้อ
อย่าเสียงดังในวอ
เริ่มแล้วไม่ใช่หรอ
เริ่มไรควาย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเข้าได้เลย
เออก็เริ่ม
อุ้ย อ้าว
โอ้ยเหี้ยร้องไห้ร้องไห้เหี้ย
สวย
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม
ตายไปดิเหี้ยลาว กวยดิยี่บ่ายเหี้ยหมา
กระจอก
เออประเทศนี้มันจะ toxic ร้อยนะทุกคน หมดแล้วเหรอ
ตัวเดียวเนี่ย หมดละไปฝั่งโน้น
ไปเล่นสีแดง
โอ้โหไม่ต้องเข้าเยอะก็ได้มั้ง
ตายแล้วหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไม้ออกครับ เฮ้ยฟังดิ ไม้ออกดิ หมดแล้ว
แล้ว
แม่งไม้ก็ยังจะยัดอยู่ปัญญาอ่อน เก็บแล้วไม่ต้องเก็บหรอก
เขาเตะไม่ทัน
เก็บ
เอ้ยได้ยินไหม ยืนเป็นกลุ่มไว้หน่อยดิ หรือเก็บเอาเก็บแล้วนี่หว่า
ไม่วาง
ผมไม่เห็นได้อะไรเลย เล่นแม่งต่อเลย
เอา แล้วมาสองคนเนี่ยนะ
ข้างหลังก็กระหนุก
เฮ้ยไอ้นี่พร้อมเสิร์ฟแล้ววะ
มากระนกหน่อยมากระนกหน่อย มากระนกมากระนก
ไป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  อุ้ยติด
เล่นไป มากระนกมากระนก
ที่เบิร์วเบิร์
มาเติมกระหนกหน่อยโหล
มากระนกมากระนก
เอากันเลยเหรอ
มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
เราขโมยรถเขาได้ไหมอะ
แล้วเขากลับไงอะ รอก่อนก็ได้มั้ง
ต้องรออุ้มเนาะเดี๋ยวรออุ้ม
ใช่
เฮ้ยมึงไม่ตาย
ยังไม่ได้ถามชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไร
ชื่อไมไอ เรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนตายเพื่อนตาย อุ้ยเชี่ยตัววาร์ปจังอะ เอ้า ไอ้เชี่ยกูอุ้มเพื่อนไม่ได้
ได้อะไรก็ได้พี่ได้เลยนะ
อ้าวโอ้โหยแล้วขนาดกูหลบมุมแล้วนะเนี่ย เอา
มีคนตาย
ชีวิต
มีคนใจดีไหมนะ